สวัสดีนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมาพาเพื่อนๆนะครับ สร้าง QR Code โดยใช้ Microsoft Excel แบบง่ายๆนะครับ แล้วที่สำคัญก็คือเราสามารถสร้าง QR Code ในจำนวนที่เยอะๆได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ และที่สำคัญใช้งานฟรีด้วยนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะสามารถทำได้อย่างไรนะครับ อย่างแรกนะครับเราก็เข้ามาที่ Microsoft Excel ใช่ไหมครับ เพราะว่าวันนี้เราจะใช้ Excel เข้ามานะครับ เราก็ต้องมีข้อมูลก่อนนะครับ ข้อมูลที่เราจะสร้าง QR code ใช่ไหมครับ ผมก็จะ อาจจะเป็นลิงก์ก็ได้นะครับนี่ ลิงก์ ลิงก์2อันนะครับ แบบนี้เลย วิธีการที่ผมจะใช้งานในวันนี้นะครับ ผมก็จะใช้ส่วนเสริมนะครับ ให้เราคลิกไปที่แทรกนะครับ ตรงนี้หรือ insert ใน Excel นะครับ คลิกเข้าไป แล้วก็คลิกไปที่รับ add in นะครับ ส่วนเสริม เราจะติดตั้ง plug in เสริมนะครับ คลิกเข้ามานะครับ และ search คำว่า QR กด enter ไปครับ เราก็จะเห็น QR code หลายตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น QR for Office QR Code Tracker นะครับ หรือว่าเป็น QR Code Generator นะครับ ผมจะใช้วันนี้ ผมจะใช้ตัวนี้นะครับ ในวันนี้ก็คือ QR Code Tracker นะครับ นี่ตรงนี้หน้าตาแบบนี้เลย ให้ทุกคนคลิกเพิ่มตรงนี้นะครับ ซึ่งผม add ไปแล้วนะครับ ก็ไม่ได้ add ให้ดูนะครับ ให้เราคลิกเพิ่มไปเลยนะครับ คลิกเพิ่มแล้วก็กดไป เราก็จะได้ QR Code Tracker มาใช้งานนะครับ ซึ่งมันจะอยู่ในหน้าแรก นะครับ แล้วมันจะอยู่ทางด้านขวามือด้านบนตรงนี้นะครับ QR Code Tracker ของเรา วิธีใช้งานก็ง่ายๆครับ ให้เราเลือกไปที่เนื้อหาที่เราต้องการจะทำ QR Code นะครับ คลิกไป 1 คลิกตรงนี้นะครับ ซ้ายมือผมจะสร้างลิงก์ youtube.com ตรงนี้นะครับ คลิกปุ๊บ แล้วก็คลิกไปที่ QR Code Tracker นะครับ เขาก็จะมีสแกนเนอร์กับ QR Code นะครับตรงนี้ก็จะสามารถเป็นสแกนเนอร์ได้นะครับ แต่ผมจะใช้เป็น Generate QR Code นะครับ คลิกปุ๊บเขาก็จะให้กำหนดขนาดนะครับ ความกว้างเท่าไหร่ 150 ความสูง 150 แล้วก็คลิก Generate QR Code ครับปุ๊บเห็นไหมครับ เราก็จะได้ QR Code มาใช้งานแบบนี้เลย คลิกปุ๊บเห็นไหมครับ เราก็จะได้ QR Code ของ Google มาแบบนี้ เราก็สามารถนำไปสแกนแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ ตรงนี้ผมจะไม่ได้สาธิตการสแกนนะครับ เพราะว่าทำในคอมพิวเตอร์นะครับ หรือว่าเป็นข้อความ สักอย่างหนึ่งปุ๊บ เราก็กำหนดขนาดได้ครับตรงนี้ ปุ๊บเราก็จะได้ QR code สำหรับเนื้อหาที่เราต้องการมาใช้งานต่อไปครับ แล้วถ้าอยากจะทำเยอะๆล่ะ ผมก็คุม 2 อันแล้วก็คลิก generate ปุ๊บเห็นไหมครับ ก็จะได้ขึ้นมา 2 อันแบบนี้เลย ถ้าเรามีข้อมูลเยอะๆ แล้วก็คุมดำเยอะๆนะครับ แล้วก็ generate QR code เลย แบบนี้นะครับ เราก็จัด layout ให้ดีๆ แล้วก็คลิก generate ปุ๊บเห็นไหมครับ เราก็จะได้ QR code ทั้งหมดภายในไม่กี่วินาทีนะครับ เราก็ไปจัดเรียงดีๆนะครับ ตรงนี้ นี่ก็เป็นเทคนิควิธีการนำไปประยุกต์ใช้งานกับการสร้าง QR code ทีละเยอะๆ แบบง่ายๆ แล้วก็ที่สำคัญใช้งานฟรี แล้วก็ทำได้ทุกคนอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าชอบเนื้อหาง่ายๆดีๆ แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆ แบบนี้ต่อไปด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ